สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปการฟอกหรือปรับระดับสีผมให้สว่างที่สุดเลยนะครับ ในการฟอกในวันนี้นะครับ เส้นผมลูกค้าเป็นเส้นผมธรรมชาติ ไม่เคยผ่านการทำเคมีนะครับ ถือว่าเป็นเส้นผมที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ลง ผงฟอกเลยนะครับ ไม่ต้องให้ลูกค้าสระผมนะ น้ำมันผมจะเป็นเกราะที่ดีที่สุด ไม่ทำให้ลูกค้าแสบ หนังหัวนะครับ เราลงฟอกแล้วทิ้งระยะเวลาไว้นะครับ แล้วก็หมั่นเช็คงานพลิก เคลียร์อากาศเข้าไปไม่ให้ผมแห้งหรือช็อตได้นะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นผลงานในการฟอกในวันนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปลงสีแฟชั่นหรือสีเทาสีพักพวกพาสเทลเนี่ยครับ ก็จะสวยเลยนะครับ ในวันนี้ ผมก็ให้ลูกค้าพักผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม